เรื่อง sense น่ะ ผมจะบอกให้ผมมาเป็นคนมี sixth sense ผมมี นี่ผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนมี sixth sense ผมมีคนผมเป็นคนมี sense ผมอะ เป็นคนมีดวงรอด เออ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่ว่าเรื่องของกายภาพวิกฤตหรือเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่หรือเรื่องงาน ผมมีดวงรอดตลอดเวลาทุกคนก็บอก หมอดูอีทีก็บอกอืม จริง แล้วใครที่ทำอะไรกับผมเนี่ยผมเป็นคนสู้คนแต่ใครที่ทำอะไรกับผมส่วนมากมักจะมีอันเป็นไป ไม่รู้เป็นอะไรผมก็งงตัวเองคนรอบตัวผมก็สงสัย บางคนหนึ่งก็บอกว่า เห็นเหมือนมีเงา เทวดาเดินตามมาบางทีอะ อืม บอสจบนิติมาเปล่าครับ จบเศรษฐศาสตร์ จบอินเตอร์เซส ผมเป็นคนเดินทางเยอะไง เดินทางเยอะๆมากๆๆๆๆผมมาเสี่ยงชีวิตหลายๆครั้งแต่ผมก็ไม่มีอะไรเลยสักครั้งรอดหมด ทุกคน แล้วผมอาจจะเป็นคนมีแบบ มีมีความการสังหรณ์ มันเหมือนเป็นสิ่งที่บอกอนาคตในระยะใกล้ๆได้ อืม นี่เรื่องจริง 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 อันนี้พูดเรื่องจริง หมอดู อี ที อ่ะโคตรแม่นเลยเนาะ โคตรแม่นเลย ผมเก็บกระดาษของท่านทุกใบทุกครั้งที่ไปหา เอาเก็บไว้หมดในบ้านนี้ แบ่งเป็นชุดๆครั้งหนึ่งท่านจะเขียนให้ประมาณ ห้าหก แผ่นเก็บหมดเลย ผมไปหาท่านเกือบสิบครั้งเพื่อไล่สเต็ปชีวิต จริง อันนี้แม่นแบบแม่นน่ากลัว แม่นบอกชื่อบุคคลได้อะโดยที่เขาไม่รู้จักอะ เขียนเลยชื่อนี้นามสกุลนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะแต่อ่านออกมาแล้วรู้ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร ให้ระวัง อย่าคุยกับเขาเรื่องนี้อย่างนี้เออเป๊ะเลย เป๊ะ เป๊ะ แล้วในสมัยอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย แกก็พิมพ์คำว่า Royal คือแบบ Royal ก็คือสถาบันถูกไหม จะได้ทำงานผมก็เอ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกผมแค่เป็นพิธีกรเป็นสุดท้ายผมทำรายการ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงเป็นพิธีกร ยาวนานมาก ถวายงานยาวนานมาก ยาวนานมาก อืม เป็นบุญเป็นบุญ อืม แล้วก็เคย ตามท่านไปต่างประเทศ เป็นบุญ ใช่จะมีสักกี่คนที่ได้ไปนั่ง แบบแบบทำงานด้วยกันนะมันเป็นบุญนะเออมันเป็นบุญเป็นบุญของผม แล้วเขาบอกว่า ดวงผมต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอ่านักการเมืองแต่ผมบอกผมไม่อยากเป็นนักการเมืองอะไรเงี้ย สุดท้ายอ่ะในสมัยนายกยิ่งลักษณ์อ่ะ ให้ผมขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปประชุมกับท่าน ที่ ผมไปสองสามประเทศ เติร์กมินิสถาน เติร์กมินิสถานมีเดินสวนสนามด้วย ที่จัตุรัสกลางเมืองไปเครื่องบินเติร์กมินิสถาน ปากีสถาน แล้วอะไรก็ไม่รู้อันจำได้ ดูดิ ปาฏิหาริย์ไหมเหมือนเป๊ะเลยอะ แล้วผมไปเป็นพิธีกร รายการนายกพบประชาชน เออ ในต่างประเทศ ไปดูเทปย้อนหลังได้ มี แล้วผมมาเป็นคนเดียวที่กล่าวปฏิญาณ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีในรัชกาลที่เก้า เออแล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่เก้า สมัยนู้น คนเดียวยืนข้างหน้า ต่อหน้านายกและกล่าว ในฐานะเป็นตัวแทนประชาชนคนไทย ทั้งประเทศไปหาดูไปไปพิมพ์หาเอา ผมทำสองสมัยสมัยแรก ก็คือต่อหน้านายกยิ่งลักษณ์ เออ แล้วก็สมัยที่สองทำต่อหน้านายกตู่ เออวันนั้นฝนตกหนักมากนายกตู่ ไฟเฟยเกือบจะช็อตไมค์ผมอ่ะอืมนี่คือเรื่องที่ผมไม่คิดว่ามันจะต้องเกิดกับชีวิตแต่มันก็ใช่ไง หมอดูอีทีเขียนมาให้หมดเลยอ่ะคุณเชื่อป่ะ จนถึงเรื่องนางงามนี่แหละ ซึ่งผมไม่เชื่อมันจะเป็นไปได้ว่าผมจะต้องเข้ามาสู่วงการนี้แล้วหนักหนาแบบนี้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 แต่เขาก็บอกว่าในที่สุดเนี่ย คุณก็จะได้ในสิ่งที่ดีที่สุดหมดทุกอย่าง อืม เพราะตอนนั้น Miss Universe อะยังไม่ได้เป็นของผมเนี่ยมันยังห่างไกลมากตอนนั้นผมทำ Miss Thailand World ใช่ไหม เออมันยังห่างไกลปวดบอสเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยตอนนั้นผมทำ Miss Thailand World ตั้งแต่ปีสองพันเจ็ด ผมดูแลเองเป็นพิธีกรคู่กับใครรู้ไหมอ่าใครตอบได้ ผมเป็นพิธีกรในการประกวด Miss Thailand World ปี สองพันเจ็ด เป็นต้นไปผมเป็นพิธีกรคู่กับใครใครตอบได้แสดงว่าเป็นแฟนคลับผมจริงรุ่นนั้นเย้ เย้เก่งว่ะคนนี้เก่งอ่ะ คนนี้เก่งอ่ะทุกคน ทำยังไงดีอ่ะ น้อง inbox มาหน่อยได้ไหม Inbox มาหน่อยใน TikTok เดี๋ยวจะส่งของขวัญไปให้คนนี้สุ คุณพระกับพงศ์ ส่งข้อความมาใน inbox TikTok นะ inbox มานะ inbox มาเดี๋ยวส่งของไปให้ คุยเอ่อเป็นพิธีกรคู่กับผมเรียกว่าพี่หนุ่มแหม่มแต่จริงๆแล้วอายุพอเท่ากัน พี่หนุ่มแหม่ม เออ จนเสร็จปีสองพันสิบสองอะ แล้วก็มี มีปัญหาของเจ้านายไม่เกี่ยวกับผมนะก็เลยไม่เลิกทำตอนนั้นผมก็ดู ผมก็ดูหมอดูอีที เขาก็บอกว่าเขาเขียนมาเลย แบบว่า คือนู่นนี่นั่น แบบตอนนั้น Universe ก็เป็นของอีกท่านหนึ่งใช่ไหมออกจากสถานีไปสถานีก็อยากได้คืออะไรเงี้ย ท่านก็บอกไม่ได้หรอกช่วงเนี้ยคุณไปทำเวทีใหม่เลย นี่แหละเป็นที่มาของแกรนเออ ด้วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกให้รอเวลา ให้รอเวลา แล้วสิ่งที่คุณอยากได้เวทีที่คุณคิดอยู่นะตอนเนี้ยเขารู้ว่าผมคิดถึงเวทีอะไรด้วย คุณจะได้มันแล้วคุณจะไม่ได้แค่ลิขสิทธิ์คุณจะได้ทุกอย่าง เออ รอดู <laughs> กลัว กลัวแล้วทุกคนไปกดตะกร้า เสียดายท่านไปซะแล้ว เขาบอกว่าถ้าผมไปสายบันเทิงหรือไปสาย beauty pageant ไปสายประกวดนางงามผมก็จะเป็นที่สุดแต่ถ้าผมไปสายนักการเมืองผมก็จะที่สุดเหมือนกัน แต่ผมไม่กล้าไปการเมืองไงมีแต่คนชวนผมไม่กล้า ผมเป็นคนแข็งอ่ะ ผมเป็นคนสู้อ่ะ ผมเป็นคนแบบชัดเจนไง ผมเล่นละครไม่เก่งอ่ะอยู่การเมืองต้องเล่นละครเก่งๆแล้วมันยังมีเรื่องอีกเยอะแล้วมีแบบหมอดูอีทีอ่ะเขียนชื่อบุคคลอ่ะ โดยที่ผมยังไม่เจอในอนาคตอ่ะแล้วผมมาเจออ่ะ คุณว่าขนหัวลุกไหม แล้วผมไปนั่งปั๊บใครที่ทำงานกับผมคนนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อตัวนี้พิมพ์เลยตัว ตัวทีอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์เลยอ่ะพิมพ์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 เอ้ยไม่ได้พิมพ์เขียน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 แต่ภาษาจะอ่านยากหน่อยนะภาษามันไม่เป๊ะอ่ะเออภาษามันไม่เป๊ะ ภาษามันไม่เป๊ะแต่อ่านแล้วเข้าใจเล่าต่อบอส ก็ไม่มีอะไรก็ผมก็ไปหาแกบ่อยเออไปหาแกบ่อยแล้วก็ แล้วก็มีวันหนึ่ง แกอยู่บ้านพักแกอยู่อีกหลังหนึ่งถูกไหม แล้วก็บ้านแกใหญ่มากอยู่หลังหนึ่งแล้วก็มีรั้วกั้น อะไรใดๆอ่ะ ขั้นซอยแล้วก็มาบ้านที่รับแขกบ้านที่รับแขกก็เป็นสองชั้นก็บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ นะฮะเอ่อหมอดูอีทีจะอยู่บนชั้นสองอยู่ที่ห้องพระ แล้วก็เวลาผมไปหาท่านเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม เวลาผมไปหาท่านเรียบร้อย ผมก็เดินลงมา พี่สาวท่านจะเป็นคนดูแล เผอิญว่าผมไปหาท่านเป็นคนสุดท้ายแล้วมันใกล้เที่ยง แล้วผมลงมาผมก็มานั่งห้องรับแขกข้างล่าง นะฮะแบบนั่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเก็บข้าวเก็บของ ท่านก็บอกคนขับรถข้างบนกับพี่สาว พี่สาวเนาะ พี่สาวซื้อแล้วสามขวดเร็วๆบอกว่า ให้ถามผมที่ว่าผมอะอยากไปบ้านท่านมาใช่ไหม ซึ่งอะไรรู้ไหมทุกคนผมมาคิดในใจอะผมอยากไปบ้านเพราะอันเนี้ยมันเป็นที่ที่สำหรับดูดวง เออ อะไรวะขาวกรรมพันธุ์ไม่ จริงๆแล้วผมเป็นสีนี้แหละครับแต่ แต่มันก็มันต้องบำรุงมันถึงจะขาวเนียน ผมเป็นเด็กบ้านนอกมันไม่ถึงกับขาวหรอกครับ ทุกคนรีบไปกดก่อนปรากฏว่าคือผมกำลังคิดว่าผมอยากไปไปบ้านท่าน แล้วท่านก็ลงมาถามว่า อยากไปบ้านใช่ไหมให้คนขับรถไปถาม พูดมาลงมาพูดภาษาอังกฤษผมเอ้าทำไมรู้วะกำลังคิดอยู่เชียวเขาบอกไปเลย เขาไปเลยก็คือ ให้ขึ้นรถขับตามเขาไปแค่อ้อมประตูหน้าแล้วก็เข้าอีกประตูหนึ่งก็ถึงบ้านเขา อันนี้เป็นบ้านไม่ใช่เป็นสถานที่ที่ทำอย่างอื่นไม่ได้ดูดวงไม่อะไรนะ แล้วท่านน่ะเป็นคนตัวเตี้ยใช่ไหมเดินตุ๊บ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 นำหน้าเดินแบบตุ๊บปักตุ๊บเป๋เดินแบบเหนื่อยๆท่านเป็นคนไม่สมบูรณ์เดินขึ้นบันไดตุ๊บตับตุ๊บตับอ่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยแต่ท่านพูดภาษาอังกฤษนะแล้วท่านท่านเป็นคนพูดไม่ได้ ท่านส่งสัญญาณได้อะไรอย่างเงี้ย เออ พี่สาวหรือน้องสาวคนนั้นน้องสาว ก็จะเป็นคนบอก บอกว่าโอเคคำคำคำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปจนถึงห้องนอนเลยแล้วผมก็ พาเขาไปถึงในห้องนอนแต่ว่าก็ไปกันหลายคนนะหมายถึงว่า คนขับรถเขาด้วย พี่สาวด้วยนะพี่สาวดูแลเออ นะฮะ ปรากฏว่า ท่านเปิดตู้ให้ดูท่านบอกว่าอยาก เปิดตู้ให้ดูถามดูอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเหมือนกับว่าอยากเห็นไม่ใช่เหรอว่าใส่เสื้อผ้าอะไร ชอบอะไร เออเราคิดอยู่ในใจไง เราคิดอยู่ในใจ แล้วท่านก็ให้ดูจริงๆ แล้วเสร็จเรียบร้อย พอดูเสร็จก่อนกลับ ท่านก็หยิบน้ำหอมให้หนึ่งขวด น้ำหอมจากในตู้ให้เลย แมวโวยวาย เฮ้ย เป็นอะไร ท่านก็หยิบน้ำหอมให้หนึ่งขวดแป๊บนึงนะฮะ ท่านก็หยิบน้ำหอมให้หนึ่งขวดทุกคน เสร็จแล้วท่านก็ให้น้ำหอมผมมาทุกวันนี้ผมก็เก็บไว้ท่านบอกว่าเวลาที่ มีอุปสรรค นะฮะหรือเวลาที่ต้องการอะไรจริงๆแล้วมันแบบมันยากหรือมันฉุกเฉินอุ้ยเฮเลนา thank you ครับเฮเลนาลงไหมลงประกวด นะ <coughs> ให้นึกถึงน้ำหอมนี้หรือให้ดมหรือให้ฉีดก็ได้เออ ทุกวันนี้น้ำหอมยังอยู่นะครับบอกไปก่อน บอสคือความภูมิใจของชาวราชบุรีขอบคุณน้องสาวมา ตีตี้ก็ดูได้ใช่ไหมได้ครับแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ยังไม่ค่อยไม่เคยดูกับแกแต่ก็มีลิมดดำดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ น้องสาว อันนี้เป็นน้องสาวหรือเป็นพี่สาวมาตีอะมาตีเป็นน้องหรือเป็นพี่ ผมมีเบอร์มาตีนะผมมีเบอร์มาตี เบอร์เบอร์ส่วนตัว มาตีตี้มาตีเป็นน้องสาวของมนู อี ที โอ เคบางทีผมจำแล้วงงไงไม่รู้ใครน้องใครพี่ เพราะว่าหมอดู อี ที ตัวเล็กเขาจะตัวเล็กมากๆไงอืม ในอนาคตมีอะไรยังไม่เกิดอีกไหมครับมี รอพิสูจน์ รอพิสูจน์แล้วเขาบอกช่วงอายุเลยนะโคตรเป๊ะเลย โคตรเป๊ะเลย เขาบอกว่าตรงนี้จะมีเป็นเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงก็ดีเต็มที่ดีเต็มที่แล้วท่านี้จะดีมากรู้ไหมไอ้ที่บอกว่าดีมากคือ คือปีที่ผมเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคือจุดเริ่มต้นแล้วตรงปีเป๊ะ จริง แล้วตอนที่ผมได้ งานได้ได้ตึกใหม่ได้ที่ทำการเรียกที่ทำงานใหม่สองร้อยกว่าล้านได้ฮอได้นู่นได้นี่ มันช่วงกำลังจะ จะจะพีคกำลังจะขึ้นเลยอ่ะจนได้ Miss Universe Thailand เนี่ยโดยที่แบบ โดยที่อยู่ๆก็ได้อ่ะ เออ อยู่ๆก็ได้อ่ะ ได้ ได้ห้าปี แล้วก็ได้อีกเป็นยี่สิบห้าปีอ่ะ แล้วก็ได้อีกอ่ะ คือแบบฮะ เขาเขาบอกว่าตั้งแต่วันนี้เดือนนี้ปีนี้พอคุณเข้าอายุเท่านี้ปั๊บต่อไปเนี้ยอะไรจะหยุดคุณยากแต่ว่าคนจะอิจฉาริษยาคุณเยอะ คนจะแบบเออคอยนู่นคอยนี่แต่ว่าสุดท้ายใครทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเพราะคุณดวงแข็งเทพคุ้มครองมากเออเขาว่างี้ คนที่ทำร้ายคุณด่าทอล้อลานคุณก็จะมี มีอันเป็นไปด้วยตัวของเขาเองอืม เขาว่างี้นะ อุ้ยดูว่าหมอดูอีทีมานานมากตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะท่านเสียไปแล้วนะทุกคนเสียดาย ผมเคยไป ไปดูที่พม่าแล้วก็ไปไปที่สิงคโปร์บางทีท่านก็อยู่สิงคโปร์ผมก็ไปสิงคโปร์ อืมผมเคยสิงคโปร์ผมก็เคย ไปดูที่สิงคโปร์ก็ดู ศัตรูแพ้ภัยตัวเองใช่ แล้วผมไปดวงดวงรอดตายอ่ะเออบุดบิดหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติชีวิตปกติอะไรเงี้ยผมก็รอดตายจากตกน้ำรอดตายจาก รถคว่ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆไม่ใช่อยู่บ่อยอยู่สองครั้งแล้วเครื่องก็ตกครั้งหนึ่ง อยากให้รู้ว่าทำไมตั้งชื่อถึงแกลน เอาจริงๆมันมีคนใช้ทุกเกือบทุกคำไปหมดแล้ว Planet ก็มี Earth ก็มี World ก็มี Universe ก็มี อะไรวะ เอออะไรเงี้ย ก็เลยแบบ นิมิตขึ้นมาไงก็บอกแล้วดวงมันเหมือนมีอะไรอ่ะมีเทพมาบอกอ่ะเข้าใจป่ะ เนี่ยผมเพิ่งคิดงานพรุ่งนี้เพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่ก่อนขึ้นไลฟ์เกี่ยวกับงาน Coronation ซี เจ อ่ะ ผมบอกเลยปังซีนเนี้ยปังผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้ คิดได้ปั๊บรีบโทรสั่งลูกน้องเลยพรุ่งนี้เพิ่มอันนี้เข้าไปเพิ่มอันนี้เข้าไปเพิ่มอันนี้เข้าไปนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันเพิ่งคิดมันอยู่ๆมันมาคุณเข้าใจผมเปล่า ทุกคน มิสซันไม่เอา ไม่เอาอ่ะมันร้อนฮะ บอสเก่งอยู่แล้วไม่ได้เก่งหรอกครับมันรอจังหวะคุณรู้ไหมว่าความครีเอทีฟเนี่ย ความครีเอทีฟมันต้องรอจังหวะนะมันต้องรอจังหวะสมอง แล้วเหมือนกับ อยู่ๆถ้ามันเปิดอะ สมองแล่นตอนดึกใช่แล้วถ้าเกิดสมองเปิดแล้วครีเอทีฟมันขึ้น แล้วเหมือนกับมีอะไรนะช่วย ช่วยกระซิบ เออมันไปอ้าวเลยมันไปอ้าวเลยจริงๆไปอ้าวเลยนี่เรื่องจริง เวลาที่ผมคิดอะไรได้ส่วนมากอยู่เวลาที่อยู่บนเครื่องบินเงียบๆเดินทางไกล เวลาผมคิดได้ผมก็ จะโน้ตโน้ตโน้ตไว้อะไรอย่างเงี้ย อืมนี่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง เรื่องจริงเรื่องจริง บอสตองโคตร <laughs> ขอบคุณครับ นี่ไง จริงๆผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่เรานะเรารู้ตัวเราแล้วเราก็รู้ผลลัพธ์แล้วเราก็ ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายทุกคนเข้าใจความจริงปะเออถ้าความจริงน่ะมันอยู่กับเราอะแล้วเราก็ดำเนินงานตามความจริงอะเราไม่ต้องไปนั่งทำอะไรที่มันผิดปกติอะ มันคือนิรันดร์มันคือมันคือที่สุดอะกี่ครั้งมันก็ใช่อะเออแต่ถามว่ามีเรื่องกระทบเข้ามารู้สึกยังไงก็รู้สึกบางทีก็น่ารำคาญ อ่า แต่ว่าถามว่ารำคาญแล้วต้องต้องเก็บไว้ไหมไม่เก็บ เก็บไว้ทำไมอ่ะเราต้องไม่ตกเป็นอิทธิพลของใครสิ Human Right เป็นของเรา Right of Speech ทุกคนไปท่องไว้ Human Right กับ Right of Speech ทุกคนไปตีความหมายให้ชัดเจนแล้วทุกคนจะรู้ว่าตัวเองเป็นตัวของตัวเองนะครับ นอนละเมอพูดกดกดกดไหมไม่ครับไม่ <laughs> ตอนนอนหลับเลยฮะผมเป็นคนหลับง่ายนะทุกคน อยู่ข้างบอสเสมออุ้ยน่ารักมาก เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนี่แหละคำพูดแบบนี้แค่คำเดียวอะทำให้เราอยู่ได้อีกร้อยปีเนี่ยอยู่ข้างบอสเสมอ อ่ะอยู่ข้างบอสเสมอค่ะนี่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  เนี่ยเรามาอ่านคำพูดดีๆอย่างเงี้ยแล้วเรามีความสุขปะ แล้วเราจะไปอ่านขยะทำไมเราขยะมันก็ไม่ใช่เรื่องจริง แล้วเราไปอ่านทำไมเรายิ่งกว่านิยายน้ำเน่าไปอ่านทำไม